สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิก <laughs> มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่ ช้าไป หน่อยนะคะ แต่ก็ยังมานะคะ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่าน ค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเช่นเดิมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมก็เป็นกำลังใจแล้วก็มาทำนายให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิก ถ้าไม่ตรงกับท่านไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ดีสิ่งที่ดีเก็บเอาไว้ สิ่งที่ไม่ดีก็เป็นสติเตือนใจให้กับตัวเองว่า อันไหนที่ควรจะทำและอันไหนที่ควรจะไม่ทำนะคะ ส่วนท่านไหน <laughs> ที่ติดตามดาวมาโดยตลอดดาวก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ส่วน ท่านไหนที่เห็นคลิปดาวเป็นครั้งแรกก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านอื่นได้เห็น แล้วก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะ ช่วย อ่า เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ดาวก็ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับชาวราศีพิจิก เลยนะคะ ว่าเดือนมกราคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพิจิกทุกท่าน จะเป็นยังไง จะเป็นไปในทางทิศทางใด จะดีไหม จะแก้ไขยังไง ส่วนในเรื่องของการแก้ไขหรือว่าสิ่งที่คุณคาใจหลังจาก ฟังคลิปนี้จบแล้วสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ฟรีค่ะ โอเค ดาวจะขอทำนายเลยนะคะ ชาวราศี พิจิกเนาะ โอ้พิจิก พิจิกคุณเป็นอะไรอ่ะ พิจิก เดือนนี้คุณ ไม่สบายหรือเปล่าคะ หรือโดน บางคนได้ผ่าตัด หรือว่าโดนอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าคะ ช่วงนี้ ชาวราศีพิจิก แต่คุณเป็น คนที่แข็งแกร่งนะ สู้กับมันตลอด สู้กับเรื่องของสุขภาพเนาะ ชาวราศี พิจิก คุณกำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ใช่ไหมคะ หรือผ่ากรรมจะกำลังจะผ่าตัดอะไรหรือเปล่าคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ตอนนี้ เอ่อ ในส่วนเรื่องของการเงินคุณก็ อ่ารอบคอบ พยายามที่จะรอบคอบในการใช้จ่าย นะคะ ว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควรที่จะจ่ายช่วงเดือนมกราคมคุณค่อนข้างจะ พูดง่ายๆว่าคิด คิดก่อนจ่ายนะคะ เพราะว่าการเงินของคุณช่วงนี้จะมาจากการพูดการติดต่อสื่อสารการประสานงานการเจรจาการประชาสัมพันธ์นะคะการเงินของคุณมาจะมาช่องทางนี้เลย แล้วก็ อืมในส่วนของ สังคมรอบข้างของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสังคมงานคนรอบข้างคุณจะ คุณจะได้พบปะสังคมใหม่ๆมันจะมี อ่า คุณจะได้เดินทางเนาะพูดง่ายๆได้ได้เดินทางไปพบ สังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยได้ ได้อยู่ในสังคมนั้นๆเนาะคุณจะได้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของ อ่าสังคมเพื่อนๆสังคมงานสังคมอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการเปลี่ยน นะคะ อ่าในส่วนของ งานของคุณณเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างจะ เป็น อ่า ค่อนข้างจะ แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคน อืมงานตอนนี้เหมือนคุณไม่ค่อยพอใจคุณรู้สึกเหมือนแบบ คุณอาจจะยึดช่วงนี้คุณอาจจะยึดติดในเรื่องของการทำงานความคิดของคุณอะ อาจจะยึดติด กับอะไรบางอย่างหรือคิดอะไรบางอย่างแต่ตัวตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความฉลาดเนาะในเรื่องของการทำงานมีความเข้มแข็ง อ่าเป็นคนที่ทำงานเก่งอะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณไม่ได้พอใจในในในการทำงาน นั้นๆเนาะคุณมีความคิดที่ไม่ได้พอใจอะไรบางอย่าง เหมือนบางคนอะอยากจะเดินทาง อยากจะเดินทางเนาะ มันเป็นเพียงแค่ความคิด ชาวราศีพิจิกนะ ราศีพิจิกอะ คุณกำลังถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคุณกำลังจะมีการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ ในเรื่องของการทำงานการได้รับการเซ็นสัญญาการได้รับข้อตกลงอะไรบางอย่างกับคู่สัญญา กำลังจะได้มีการเดินทาง อาจจะได้ไปต่างประเทศอาจจะได้ไป อืม การไปทำงานต่างประเทศอาจจะได้รับ อ่า ข้อตกลงข้อสรุปอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการเดินทางในครั้งนี้ ด้วยที่ คุณปรารถนาที่อยากจะ อ่า เดินทางแล้วก็ การเดินทางของคุณเนี้ยครั้งเนี้ยคุณก็ปรารถนาที่อยากจะได้ อ่า รับ ค่าตอบแทนที่มากกว่าเดิมที่มากกว่า เป็นอยู่ก็เป็นได้นะคะบางคนก็อาจจะ อยากจะเก็บเงินอยากจะได้เงินก้อนนะ อยากคิดอยากจะเปลี่ยนงานนะพูดง่ายๆอยากจะมีการเดินทางที่ไป เซ็นสัญญาหรือไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะไม่ใช่ต่างถิ่นต่างแดนอาจจะไปต่างจังหวัด ที่ไกลกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะแต่ตัวคุณสามารถทำได้นะเพราะตัวคุณเป็นคนที่มีความสามารถ ในเรื่องเรื่องของความรัก อาจจะมีการ บางคู่นะคะอันนี้พูดใน ในปลีกย่อยดีกว่านะคะหลายๆประเด็น บางคู่ อาจจะมีความ อ่า เอ่อเหมือน เหมือนบางคนบางบางคู่อาจแบบมันอยู่ใต้อำนาจ ของคนคนรัก แล้วอยากจะจบความสัมพันธ์นั้นเพราะว่าคุณอาจจะมารู้สึกมัน อึดอัดอ่าแล้วก็อยากจะให้มันจบจบไปเพราะว่า เรื่องนี้มันอาจจะ มันนานแล้วหรือว่าโดนแบบว่า อ่าในเรื่องของ อืม คนที่ที่ คนที่โสดอ่ะก็อาจจะอยากจะ จบความสัมพันธ์ใน สิ่งจากสิ่งเดิมๆเนาะจากสิ่งเดิมๆจากเรื่องเดิมๆที่มันทำให้คุณ อ่า ไม่สบายใจหรืออ่า เจ็บเคยอ่า ถูกหักหลังมาก่อนนะเนี่ยก็อยากจะ อ่าเริ่มอะไรที่มันใหม่ๆอยากจะมีชีวิตที่ อ่า ไม่ ไม่อยู่ไม่อยากจะอยู่ในพันธนาการนั้นๆหรือความคิดนั้นๆอยากจะ อ่าปลดปล่อยตัวเองเนาะ ให้ออกมาจากความคิด เดิมๆที่ผูกมัดตัวคุณไว้เนาะส่วนคนที่อ่าไม่โสดแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะโดนถูกหักหลังอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักนะคะอาจจะมีการ อยากจะเลิกลากันอยากจะจบความสัมพันธ์กันนะคะในในเรื่องของ อ่า ราศีพิจิกนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตรงก็ ขอบางอันไหนที่ไม่ดีฟังแล้วไม่รู้สึกไม่สบายใจก็ขอให้เป็นสติ เตือนใจกันนะคะ เป็นข้อคิด ดีๆสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะคะ โอเคค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจที่จะถามมากกว่า อยากจะถามมีคำถามอะไร อยากจะถาม Dao Sky ก็สามารถแอดไลน์ดีใต้คลิปมาได้นะคะ มากกว่าสิ่งที่ได้ฟังนะคะ อ่าวันนี้ดาวก็ขอลาก่อนเอาไว้เดือนกุมภาพันธ์เรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ โอเค วันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย